น้ำยาลงจาน หายยังกดยัง ดูนะแค่ใช้แค่นิดเดียวนะอยู่ได้ทั้งวันเลย อันนี้เราก็บี้บี้ไปแปะเข้าไปในนี้ แปะเข้าไปมองแทบไม่เห็นเลยว่าเป็นอะไร เห็นไหม เวลาจะฟันชิ่งเราก็ชนไปนี่เล่นเราแปะไปแล้วเป็น2เห็นไหม สมมติเราจะเอา6ก็ยันเข้าไปนิดนึง เป็น6เห็นไหม จะเอา5ก็ยันไปสักนิดนึง5แล้วเห็นไหม เอาเอี่ยวนะ ถ้า ทำดีๆเห็นไหมเป็นเอี่ยวเห็นไหมถ้าลูกอยู่ก็ได้นะ ลูกอยู่ก็วางไม่เฉยแค่นี้มันก็อยู่แล้วเห็นไหม สุดยอดเลยตัวนี้มาจากอเมริกาน้ำยาตัวนี้นะ เห็นไหม น้ำยาลงจานสวยฟันชิ่งได้ เห็นไหมเอี่ยว ปกเห็นไหมเหมือนแจ็คเล่นกลเลยเนี่ยเห็นไหม อับดุลดูนะ เห็นไหมอยู่นะฮะลูกอยู่นะลูกอยู่เห็นไหมอยู่แน่นอนเลยนิดเดียวก็อยู่แล้ว นี่6เห็นไหม สุดยอดเลยตัวนี้นะ รับรองว่าไม่มีใครมีนะไม่มีเหนียวมือเหนียวเหนอะนะเลอะเทอะนะฮะ ดูนะครับนิดเดียวนะฮะนิดเดียวเลยนะฮะ ใช้ได้ทั้งปีนะตลับเดียวนะสร้างโลกได้เลยนะครับนิดเดียวนะฮะมองไม่เห็นเลยนะฮะ แล้วก็แนะนำนะสินค้าใหม่ตัวนี้น้ำยาทาจานน้ำยาทาเต๋าเลยน้ำยาทาเต๋าควบคู่กับน้ำยาทาจานนะฮะ ตัวนี้ก็สุดยอดเลยนะฮะเวลาใช้งานเราก็เปิดมานี่นิดนึง กำไว้ในมือนะฮะกำไว้ในมืออย่างนี้สมมติเราจะทาเราจะเอาหน้าเอี่ยวเทฝืดใช่ไหมเราก็เขย่าไปสักนิดแล้วก็แตะเต๋าเขาอย่างนี้นะฮะ เชิงหรือเชิงหน่อยนะฮะนิดเดียวใช้ได้แล้วครับ แป๊บเดียวก็อยู่แล้วดูนะมันเทฝืดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะมันจะเทฝืดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เห็นหน้าผมไหมฮะเห็นไหมฮะ น้ำยา ทาเต๋าปะฟังเสียงได้ด้วยนะครับ ควบคู่นะฮะ ควบคู่เลยนะฮะสองชุดนี้นะชุดนี้น้ำยาทาจานนี่น้ำยาทาเต๋านะฮะฟังเสียงก็ได้นะครับ โอเคนะครับโทรมาได้สอบถามได้นะครับหลังไมค์นะครับ